หลังจากที่ปิดให้ทุกคนได้พักผ่อนสามวันอาทิตย์นี้เราก็กลับมาเปิดร้านตามปกติแล้วค่ะเริ่มเปิดเย็นวันพฤหัสนี้ตอนแรกว่าจะเปิดตอนเที่ยงค่ะทีนี้เตรียมของกันไม่ทันก็เลยต้องเลื่อนมาเปิดเย็นพฤหัสค่ะทุกคนเพราะว่าไหนจะเก็บกวาดทำความสะอาดไหนจะเตรียมของเพราะว่าถ้าเปิดร้านใหม่อย่างนี้มันก็จะต้องเตรียมของเยอะมากก็คือต้องทำใหม่หมดเลยหลังจากที่เราโละตู้เย็นเป็นบุฟเฟ่เมื่อตอน pool party เปิดมาก็ต้องซื้อของเข้าใหม่ทำซอสใหม่อะไรใหม่หมดเลยค่ะไหนจะต้องเตรียมของไปขายที่ชาโต้เย็นนี้อีกค่ะทุกคนเพราะว่าเรากลับมาขายของหลังจากที่ไม่ได้ขายสองอาทิตย์เพราะว่ามันเป็นงานบุญในหมู่บ้านพอดีเขาเลยไม่มีงานในชาโต้ทีนี้เราก็จะกลับมาขายในชาโต้ทุกเย็นวันพฤหัสอีกแล้ววันนี้ก็เลยต้องเตรียมของด้วยแล้วก็เตรียมของจะไปขายที่ชาโต้กันด้วยก็เลยต้องหัวหมุนกันอีกแล้ววันนี้แต่บางวันก็ไม่ได้มีงานขนาดนี้หรอกค่ะทุกคนบางวันก็พอได้ให้พักหายใจหายคอบ้างบางวันก็เร่งมาทีเดียวตูมมาทีเดียวไม่รู้จะวิ่งจับอะไรก่อนอะไรหลังดีส่วนของที่จะเตรียมไปขายชาโต้วันนี้ก็จะเป็นผัดไทยไก่สะเต๊ะแล้วก็เป็นของทอดค่ะแล้วก็ของที่เตรียมขายที่ร้านวันนี้จะมีแกงเขียวหวานไก่มีซุปปลาบูยาเบสมีสเต็กเนื้อมีน้ำตกเนื้อลาบปลาแซลมอนลาบเนื้อดิบส่วนพ่อหนุ่มดาวิดของเราก็ถอดเสื้อโชว์สาวอีกแล้ววันนี้นางทำงานคนเดียวค่ะสาวแองจิล่าลาไปเที่ยวสิบวันส่วนน้องโลล่าก็เห็นบอกว่าหลังเดาะค่ะทุกคนหนุ่มดาวิดก็เลยต้องทำงานคนเดียวสู้ๆพ่อหนุ่มเที่ยงแล้วก็เก็บกวาดเตรียมของไปแล้วมารอบเย็นค่ะลูกค้าก็มาเข้าร้านพอดีพี่ปุ๊ค่ะมาจากอังกฤษเลยพาครอบครัวลูกๆมาอุดหนุนเราวันนี้ขอบคุณมากนะคะอุตส่าห์มาตั้งไกลอีกแล้วหลังจากที่จัดเตรียมอาหารให้ลูกค้าได้ทานที่ร้านแล้วหวานก็จะต้องแยกร่างค่ะทุกคนผัดไทยถาดอย่างนี้เลยห้าถาดใหญ่ๆเอาไปให้น้องอายขายที่ชาโต้เดี๋ยวหวานจะพาแวบไปดูบรรยากาศที่ชาโต้ค่ะทุกคนผัดเสร็จก็ต้องให้คนรีบเอาไปเติมคุณพ่อก็ต้องช่วยหนุ่มดาวิดเสิร์ฟไปด้วยชาโต้ในหมู่บ้านของเราเองค่ะเขาจะจัดงานอย่างนี้ทุกเย็นวันพฤหัสเลยในช่วงกรกฎาสิงหาทุกคนดูแต่ละคนที่มาจะเป็นปู่ย่าตายายครอบครัวกันทั้งนั้นเลยค่ะมี food truck มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายให้มานั่งกินกันส่วนครอบครัวนี้ก็เป็นลูกค้าประจำของเราเลยค่ะจะอุดหนุนเราตลอดเขาชอบกินของทอดกันอาหารไทยนี่ค่ะทุกคนผัดไทยตักขายแทบไม่ทันคุณย่าของเราค่ะทุกคนนางหน้าบานเลยแหละให้นางมายืนรอเก็บตังค่ะความที่นางรู้จักกับคนไปทั่วนางก็คุยไปเรื่อยลูกค้าอื่นก็ยืนรอไปเถอะ <laughs> น้องอายบ่นบอกมีบางช่วงจังหวะนี้คนยืนรอเป็นสิบยี่สิบคนเลยก็มีค่ะส่วนคุณย่าก็ไม่ได้ทุกข์ได้ร้อนคุยไปเรื่อยอีกเช่นเดิมสนุกดีค่ะทุกคนทำของไปขายไม่ต้องยืนรอลูกค้าเลยมีแต่ลูกค้ามายืนรอตักขายตั้งแต่หนึ่งทุ่มยันสี่ทุ่มไก่สะเต๊ะจะนึ่งมาให้มันสุกหน่อยอยู่แล้วแล้วเราก็จะมาย่างกลิ่นหอมๆเรียกลูกค้าอีกทีนึงส่วนของทอดก็จะมาทอดออกใหม่ๆที่นี่เลยส่วนผัดไทยก็จะผัดทีละถาดใหญ่ๆแล้วก็จะออบหอบจากร้านมาให้นางเพราะว่ามันก็ไม่ได้อยู่ไกล ไหนเขาขายอะไร เขาขายเหล้า มึงยังมาแหลกอยู่นี่ มึงไปขายแหนมไปแม่ นางบอกไปส่องผู้บ่าวให้หน่อยร้านข้างๆเข้ามาขายเหล้าบอกผู้บ่าวหล่อๆ <laughs> นี่ค่ะทุกคนบรรยากาศน่านั่งไหมมีวงดนตรีให้ด้วยนะคะแล้วก็อาหารไม่ใช่มีแต่ร้านหวานนะมีหลายร้านมากเลยเป็นพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าของย่างของกินอะไรหลายๆอย่างให้ถ่ายให้ดูไกลๆนี่แหละค่ะทุกคนเพราะว่าหวานมีเวลาไม่เยอะแวบมาแป๊บเดียวเองเขาก็โทรมาเรียกแล้วจะต้องรีบกลับไปที่ร้านเพราะว่าลูกค้าที่ร้านก็ยังออกกับข้าวไม่ครบทุกโต๊ะเลยค่ะต้องรีบกลับไปก่อนคอนเทนต์ก็อยากได้ห่วงลูกค้ารอนานก็ห่วง <laughs> วันนี้เป็นวันเกิดหลานชายพี่ปุ๊ด้วย
ปุ๊กค่ะทุกคนมาจากลอนดอนเชียร์มาอุดหนุนด้วยอุดหนุนวิตามินด้วย อันนี้รอบที่เท่าไหร่นะเนี่ยที่ซื้อไปเนี่ย
รอบที่สองแล้ว
รอบที่สองแล้วเนาะนี่ผมสวยผุนนาส่วนตอนนี้ก็บำรุงกระฉับกระเฉง ขอบคุณนะคะพี่
ค่ะขอบคุณนะคะ อาหารอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะพี่ปุ๊กเดินทางปลอดภัยจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขายดีบ่อายกลับมาแล้วเหรอ นายดูโอ้เกลี้ยงเลย ขายหมดเลย
เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนท้ายนี้ขอฝากวิตามินดีๆผลิตในประเทศฝรั่งเศสนะคะทุกคนเราขายทุกวันส่งทุกวันทั่วยุโรปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบำรุงผมหรือว่าเป็นคอลลาเจนบำรุงผิวพรรณค่ะทุกคนตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นเลยนะคะเป็นเซตบำรุงผิวมีสี่กล่องค่ะทานได้สองเดือนจากราคาปกติหนึ่งร้อยยี่สิบสองยูโรตอนนี้เราลดเหลือแปดสิบห้ายูโรค่ะทุกคนเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนเราส่งทุกวันสนใจ inbox กันเข้ามาหรือว่าไม่ก็เข้ามาดูรีวิวที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคนบำรุงผิวก็มีบำรุงสายตาก็มีคุมหิวก็มีค่ะทุกคนคุมหิวขจัดไขมันแล้วก็เร่งเผาผลาญค่ะหรือไม่ก็จะเป็นบำรุงกระดูกค่ะทุกคนใครปวดข้อปวดกระดูกมือเท้าชา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เคยซื้อไปแล้วกลับมาซื้ออีกค่ะทุกคนสนใจทักกันเข้ามาได้เลยนะคะส่งให้ทุกวันค่ะ